เพราะเธอกับฉัน ก่อบุญสร้างกรรมกันไว้ แต่ชาติปางไหน หรือไรจึงเป็นเช่นนี้
บุญพามาพบ เหมือนรักจะจบด้วยดี แต่กรรมที่มี จึงทรมานเรื่อยไป
อยู่ไกลสุดฟ้า ยังนำฉันมาให้เจอ
แรกพบกับเธอ ชิงชังขอห่างให้ไกล
กลับกลายเป็นรัก
รักเธอจนสุดหัวใจ แล้วเหตุไฉน ฟ้าใหญ่พรากเธอจากฉัน
ชาตินี้ให้เราเกิดเป็นคู่กัน
ชาติไหน จะยอมให้เป็นคู่กัน
วิงวอนฟ้า
อ้อนวอนสวรรค์
ช่วยเราได้ไหม
กี่ร้อยชาติภพไม่ขอจบคำสาบาน
ว่าดวงวิญญาณ ฉันจะรอเธอ เรื่อยไป อยู่ปลายขอบฟ้าณทางช้างเผือกแสนไกล รอชาติสุดท้าย ที่เราได้เป็นคู่กัน
ฮิเดโกะ
ว่าไงจ๊ะโกโบริ
ใครปิดไฟ
นี่นี่เรื่องเราดำเนินเร็วมาถึงตอนจะตายแล้วเหรอจ๊ะ
ตายแล้ว ก่อนตายมัน
ทำไมจ๊ะ
จะมีการจูบกันนิดนึง
ไม่นะไม่มี
ไม่มี
ไม่ไม่มีแรงแล้วมีแรงแล้วไงเราต้องไม่มีแรงสิ
โกโบริเวอร์ชันใหม่แรงเยอะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเขินแล้วพอแล้ว
ทำเป็นเขินรักจับใจก็จูบกันวันละสามรอบ เดี๋ยวผมตอนที่เล่นคู่กรรมเสร็จทำไมต้องเสียงต้องเป็นอย่างนี้ด้วย
ปกติแล้ว
ตอนเล่นคู่กรรมเสร็จแล้วนะครับผมไปเช็คในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะฮะ
ค่ะ
มีหลายๆคนบอกว่าเอออยากเป็นอังสุมารินมากเลยนะครับ
เออใช่อยากจะลักพาตัวหนูนาไปทั้งนั้นเลยค่ะ
เอออยากเป็นอังสุมาอยากเล่นกับพี่บี้วันนี้ผมจะแถลงไขนะครับว่า
ค่ะ
ไม่ต้องลักพาตัวมองสูงขึ้นนิดนึงหนูนาก็หายไปแล้วนะ
กัดเรื่องนี้ตั้งแต่น้องพินต้าแล้วนะ
อากาศข้างล่างน่าจะสบายดีนะครับผม
คนอย่างนี้
นะ
คุณสองคนครับ
คุณออกมาทำไมครับ
คือผมดูอยู่นานแล้วนะครับ คุณจะมุ้งมิ้งมาซงมาซบอะไรกันนี่
อ่าฮะ
มุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งกันมาก ผมอิจฉานะครับ คุณนี่ดาราลืมแล้วเหรอ คุณเป็นดาราของอโนเนะนะ
ฮะ อโนไทยไหม
อ๋อเออ คุณเป็นดาราของอโนไทยนะ คุณเป็นของผมอะ
เดี๋ยว ต้องขอโทษนะคะ ฉันไปเป็นของคุณตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
เฮ้ย
อืม
เจ็บอะ
ไม่เจ็บได้ไงเพราะเขาเป็นของฉันอยู่
โอ้ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ถึงคุณจะไม่ใช่ของผม แต่ผมเป็นของคุณไปแล้วนะครับ
เฮ้ย ดีมากไอ้น้องเอ้ย <laughs> ผมเป็นคุณไปแล้วเพลงผมเองฮะเพลงผมเอง ดอกจันหนึ่งสองสามรหัสศูนย์ศูนย์ศูนย์สามต้องกดโทรออกนะครับ เค เค Box iTunes Store ได้หมดเลย เมื่อคุณเข้าไปคุณยังเจอเพลงถลำด้วยนะฮะ
เมื่อกี้เพลงพี่เหรอครับ
เพลงเขาเพลงเขาไม่ใช่เพลง
เพลงฉัน
โอ้
คุณ
ถ้างั้นผมต้องขอโทษด้วยครับ
อืม
ขอโทษทำไมคะ
ขอโทษที่รักเธอครับ